โอเคครับผมก็สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับช่องของ KXI นะครับผมก็ก่อนที่เราจะไปดูคลิปนะครับวันนี้ผมมีร้านสปอนเซอร์ใจดีของผมมาแนะนำให้กับทุกคนฟังนะครับนั่นก็คือร้านเติมเกม PowerPay นะครับผมเติมถูกเติมไวไร้ refund นะครับผมก็สำหรับที่ใครจะเติม Free Fire นะครับร้านนี้เติม Free Fire คุ้มมากๆแล้วก็ รับประกันนะครับว่าไม่มีเพชรแดงแน่นอนเพราะว่าทางร้านได้เปิดบริการมาให้แล้วตั้ง7ปีเลยนะครับผมยังไม่มีปัญหาเลยนะก็สำหรับใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับผมเติมถูกมากๆเลยนะครับแล้วก็คุ้มสุดๆเลย โอเคครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับผมเราจะมาไต่แรงค์ด้วยลูกซองตัวนี้นะครับผมเป็นลูกซองแดง EVO นะครับที่เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะดีแค่ไหนนะครับผมเพราะว่าส่วนตัวนี้ผมเล่นลูกซองไททันนะตัวนี้ผมก็ลองไปเล่นมาคร่าวๆนึงนะบางทีมันก็ยิงคนไม่ตายนะทุกคน <laughs> มันยิงคนไม่ตายจริงๆนะหรือว่าผมยิงไม่เป็นวะ <laughs> โอเควันนี้เราจะมารีวิวลูกซองแดงนะครับสำหรับเป็นการตัดสินใจ ว่าใครจะซื้อใครจะแลกอะไรเป็นไงในอนาคตนะครับผมโอเคมาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยนะครับ โอ้ยรอบนี้มีกล้ามทองด้วยทุกคน ก็อย่าบอกนะ rank Grand ผมว่าผมน่าจะเจอ rank Grand แล้วแหละ <sighs> รู้สึกชื่นใจเมื่อได้เจอ rank Grand เป็นยั่วกันเฮ้ยนั่นไงชัดเจนมีถ่ายนี้ด้วยถ่าย rank Grand ใส่กันเฮ้ยคุณตี้เหรอ อย่าเลย นี่โรยเกลือดีดีขอเอาหน่อยด้วยนะหนุ่มๆขอเต้นหน่อยด้วยนะคะ เจดแอคกันเต็ม เฮ้ยเต้นไก่ใส่ด้วย โอ้โหท่าแกนรัวๆ <laughs> มันมือแล้วครับวันนี้ผมบอกเลยมาดูว่าคือเอาจริงๆเกมนี้ผมไม่หวังที่หนึ่งละ <laughs> ผมคิดว่าผมไม่น่าจะไหวนะที่หนึ่ง ผมว่าผมเลี้ยวกลับ คาตูดีกว่า ไม่น่าจะลงตรงนั้นตรงนั้นเกลือเกินนะ เฮ้ยมีคนด้วยทุกคนสองคนหรือเปล่า สองคนนะ เฮ้ยเอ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 ้ย มาก็เปิดผมเลยนะครับลูกพี่เฮ้ยหรือว่ามันยิงกันวะ มันน่าจะยิงกันนะ เสียงเงียบไปแล้วนะครับ หรือว่าเขาก็มาลง 1-1 เหมือนเราแบบ 1-4 เหมือนเรา เฮ้ยมีเสียงเท้าทุกคน เฮ้ย เอ้า ดาวนี่หว่า ลากไปก่อนละกัน น่าจะ ไม่รู้อะ แคน อะไรวะเมื่อกี้ผมดูไม่ทัน <laughs> เอาจริงมือเริ่มแข็งแล้วตอนเนี้ย แบบ ไม่ค่อยได้เล่น ไม่ค่อยได้เจอ rank Grand นานเท่าไหร่นะ เยสคนนี้ rank Grand แน่เลย เนี่ยสองคนเนี้ย ไม่รู้ว่าชื่อไหนแบบมันดูชื่อออกนะว่าแบบชื่อไหนมันแบบดู Grand บ้างดูเหมือนเก็บแต้มบ้างอะไรเงี้ยคือต่อให้ไม่ใช่ Grand ก็น่าจะเป็น Master อะทุกคนแบบเป็นทรงแบบเก็บแต้มอะแต้มเยอะ เฮ้ยนี่ไงลูกซองยาว แบบเฮ้ย เฮ้ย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 ยืนทำอะไรครับผม
บอกหามึง พ่อมีปากบอก
ตีหนึ่งเลยไหมเนี่ย
Double kill.
ลาก่อน โอ้ เฮ้ยมีเสียงเท้า อ้าวเดินมาแบบนี้3 เม็ดฮะมาอีกตัวครับผม
Triple kill.
โอ้โหกระสุนหมดโคตรเร็ว แต่ข้อดีของมันก็คือมั
Quadra kill.
นลั่นเร็วนะทุกคน <laughs> นั่นแหละเฮ้ยโอ้ลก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  โอ้ย เกือบตาย ไม่เข้าหัวอีก โอเค
Dominating.
แตกไปดี ขอเช็คก่อนละกันแถวนี้มีคนหรือเปล่า โอเคไม่น่ามีนะครับ เอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อือหือ เฮ้ยอะไรวะ อ๋อมีคนเปิดตาล่าใส่ผมเหรอ โอเคแตกนะเฮ้ยอันนี้
Unstoppable.
rank Grand ปะเนี่ย ชื่อ rank Grand นะเนี่ย เฮ้ยเอาเก็บเสียงดีกว่า เรามาเล่น1-4เนี่ยเราควรจะใช้เก็บเสียงนะครับ <laughs> เอาไว้ตุ๋ยนะจะได้คิวเยอะๆ เหมือนมีไก่ด้วยมั้งตรงหอดูดาว เฮ้ยมีเสียงเท้าทุกคน เฮ้ยเฮ้ย นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ เดี๋ยวเขาได้ยินเสียงนะ เผื่อเขา ไหนวะเอ้ย
โอ้ ของแท้ตัวนี้
แล้ว โอ้
Rampage.
มดตีกันเลยทีเดียวเชียว <laughs> เต้นกันเลยก็ <laughs> นี่เป็นไง <laughs> เต้นยั่วเต้นยั่ว โชว์ความน่ารักหวานแหววของเราให้เขาดูก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนนี้เอาเรื่องคนนี้แรงแกนแน่เลยทุกคน ไอ้บาเบลเนี่ย โอเคในโดนไม่มีตัวนะครับ เดี๋ยวเต้นให้ดูสักรอบ <laughs> ดูไม่ออกเลยอ่ะเหมือนแค้นอ่ะทุกคน <laughs> เห็นหน้าตาผมแล้วแบบรู้สึกหลงรักเลยละสิ ผมควรเอาไงดีอ่ะคือใจก็อยากได้ที่หนึ่งนะแบบอุตส่าห์มาเจอแรงแกนทั้งทีอ่ะ แต่แบบ ทุกคนรู้ป่ะการได้ที่หนึ่งคือการที่ไม่เดินมั่วซั่วเว้ยมันต้องเดินแบบค่อยๆเดิน คือแต่อีกใจหนึ่งก็อยากเดินแบบไล่ยิงเจอก็ยิงเลยอ่ะ แต่คือแบบนั้นอ่ะผมแพ้อยู่แล้วเพราะว่า มันไม่ใช่แค่เก่งแค่คนเดียวไงทีมเขาอ่ะมันเก่ง4คนเลยเว้ย เฮ้ย มีใครมาไหม โอเคเราเอา กอซ่าดีกว่านะครับผมเพราะว่ามันเป็นกอซ่า X นะถ้าเป็นกอซ่าธรรมดาผมจะไม่เอานะครับ เคลียร์ของกัน วงมาละ เดี๋ยวเราไปเอ้ย โอ้ยชิบหาย โดนดักครับเมื่อกี้ยังไม่มีเลย มีเฉยเลย โอ้โห แล้วก็ดูไม่ออกเลยนะ เหมือนจะแค้น <laughs> ลูกเพราะว่ามีคนดูนี่แหละเอาจริง <laughs> ไปเต้นใส่เขานะไม่ใช่อะไรถ้าไม่ได้เต้นใส่เขาผมก็จะเฉยนะ
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
ดูดีนัก
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
<laughs>
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
เอาไงดีทุกคนผมว่า น่าจะต้องออกขวานะครับ ไอวอลมี20ลูกถามว่าดันไปไหวไหมมันก็น่าจะไหวนะแต่ว่า น่าจะเสียไอวอลไปหลายลูกอยู่อะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ยิงอย่างคม ไอ้นี่แรงแกนแน่แต่ว่าเป็นแรงแกนที่แบบเพื่อนตายหมดนะ <laughs> อื้อโคตรเจ็บ เดี๋ยวเราอ้อมไป ฝั่งนั้นดีกว่าหวังว่าคงไม่มีใครอยู่ป้อมตรงนี้อีกนะถ้ามีก็คือแบบ ต้องมอบละ ไม่น่ามีนะครับ เอาว่ะทุกคนเอ้าเพิ่มมาอีกกำลังจะพูดว่าเหลือแค่เอ้าโอ้โหเพิ่มมาอีกแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้ยังเหลือ7คน ตอนนี้เด้งมาเป็น10ให้ตายเถอะ โคตรซวย เนี่ยครับเจอพวกแรงแกงก็จะประมาณนี้แหละ เหมือนจะหมดแต่ก็เด้งมาอีกเด้งมาอีกนะคนลดแล้วก็เด้งมาอีก <laughs> โอ้ยป้อมซ้ายมันยังอยู่หรือเปล่า เฮ้ยข้างหน้ายิงกัน ไม่ได้ละต้องแจมละ เลือดนักสู้มันขึ้นหน้าทุกคน แต่ว่าต้องเช็คซ้ายเช็คขวากัน เลาะเขาไป โอเค เฮ้ย เขามีจริงด้วย โอเคซ้ำก่อน โอเค
Killing spree.
เห็นนะทางซ้ายเห็นนะเอามีขวาด้วยเหรอ โอ้เกือบตายเฮ้ยมันมาแล้วทุกคนกดเด้งเลือด เอ้า โอ้ทุกคนเมื่อกี้ผมสับปืนผิดผมไปสับกอซ่าเฉยเลย โอ้โหเสียดาย โอ้โหถ้าผมสับเป็นลูกซองนะผมบอกเลยโดนไฮยาโตะผมยิงเกาะพุนนะเมื่อกี้ ผมอยู่ข้างบนด้วยน่าจะเข้าหัวด้วยนะ แต่ว่าผมไม่น่าจะรอดอยู่ดีว่ะทุกคนเพราะว่าเนี่ย ไอ้สองตัวนี้มันวิ่งมา <laughs> น่าจะพันยาไม่ทันนะ โอเคก็ คนเรามีผิดพลาดกันได้นี่เห็นปะคนนี้ยังพลาดยิงไอ้วอลตัวเองเลย ครับเย็นแค่
Quadra kill.
ระเบิดหมดตี้ไป หรือเท่าไหร่2-2เหรอ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม นี่2-2มาตอนนี้น่าจะ2-1ละ
Dominating.
เอาเรื่อง เฮ้ยมีเสียงเท้าข้างหน้าเขา สเต็ปนี้ถ้าได้แต่ได้มา ยิงตั้งไอ้บอลกระโดดยิงตั้งไอ้บอลยิงเขาโคโน่ครับผม นี่ เรียบร้อยหัวแตกด้วย
Unstoppable.
มีลั่นเม็ดหนึ่งด้วยนะ <laughs> โอเคหมดตี้ ดูว่าได้ที่เท่าไหร่ โอ้โหที่4นะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ